สวัสดีครับผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ไอ ดี สาม ดาวแดงนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติครับ อัตราการชนะครับ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แพ้ สี่หมื่นเจ็ดพัน Victory Rate ครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Kill Rate หนึ่งจุดสาม ครับ Mission หมื่นหนึ่งพัน ครับ อัตราความแม่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการอยู่รอด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Headshot อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสี่แสน นะครับ เอช พี นะครับ เหลืออยู่ สี่พันเอ็ด นะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะเหลืออย่างละ สอง วันนะครับ แต่จะมีหนุมาน fake นะครับ กับ อ่าดูหนุมานนะครับ อย่างละ สิบสอง วันนะครับ ส่วนไอเทมนะครับ เหลือป้องกันทีมครับ ห้า วันครับ แล้วก็เป้านะครับ สามสิบห้า วัน เปลี่ยนอาวุธปืนเร็วครับ สี่สิบเอ็ด วันนะครับ double up สิบเอ็ด วัน เปลี่ยนสีชื่อ สาม วันครับ แล้วก็ Headshot อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันครับ แล้วก็จะมี Special Package นะครับ ข้างในก็จะมีพวก อี เอ็กซ์ พี คูณสอง Double Up นะครับ เก็บอาวุธนะครับ อะไรประมาณนี้อย่างละ สามสิบ วันเลยนะครับ มีอยู่ สอง แพ็ค ก็ หกสิบ วันหรือ สอง เดือนนะครับ แล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี Package ครับ แบบ เจ็ด วันครับ แปด แพ็คนะครับ เซตเสือครับ แบบ เจ็ด วัน เอ้ย แบบ สามสิบ วันนะครับ เจ็ด แพ็คเลยนะครับ ก็คือ เจ็ด เดือนนะครับ Black Devil ครับ แบบ เจ็ด วันครับ หนึ่ง แพ็ค เซตมังกรแบบ เจ็ด วัน สอง แพ็ค แล้วก็เซตมังกรแบบ สามสิบ วันอีก สาม แพ็คนะครับ แล้วก็จะมีเซตไวเปอร์ครับ แบบ เจ็ด วันครับ หนึ่ง แพ็ค เซตม้าแบบ เจ็ด วัน หนึ่ง แพ็คนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าซื้อไปจริงๆก็ยังไม่ต้องเติมอีกนานเลยนะครับ ของเหลือใช้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ดี อี ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มาดูปืนกันต่อนะครับ ปืนมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ปืนประจำยศนี่มีครบนะครับ แล้วก็ปืนจากกิจกรรม แปด ปีก็มีครบนะครับ มี อาร์ เอ สาม แล้วก็มี เอ ดับเบิลยู พี นะครับ นี่ครับ พวก Predator เอ็ม สี่ Predator เอ เค มีครบนะครับ ปืนประจำยศมีครบ Original เอ เค ก็มีนะครับ Cyborg เอ เค ก็มีครับ เอ็ม สี่ เพชร M เอ สไนเพชรก็มีนะครับ โอ เอ็ม สี่ นะครับ นะปืนจากกิจกรรม ห้า ปีก็มีนะครับ เป็นปืน เอ็ม เก้าสี่ห้า ซี นะครับ ปืนจากกิจกรรมก็มีพอสมควรนะครับ ครับ มีมีดปี สองพันสิบสี่ แบบถาวรก็มีนะครับ ตัวนี้ ถ้วยรางวัล เก้า ปีก็มีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ธเนศสุคนนะครับ หรือว่าชื่อเฟซเดิมนะครับ เป็น EraGon One Piece นะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามผลงานนะครับ ก็สามารถติดตามผลงานที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับ แล้วก็ใครที่จะติดต่อซื้อ ไอ ดี นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรทิ้งเอาไว้ให้ด้านใต้แล้วนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี Line นะครับ แล้วก็ลิงก์ของ Facebook นะครับ สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ